เรื่องราวในวันนั้น ผมยังจำมันได้ดี มันคือจุดเริ่มต้น ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของผมไปตลอดกาล ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับใครบางคนที่รู้เรื่องโลกพหุจักรวาล ด้วยความสงสัย ผมจึงเริ่มออกเดินทาง อุ๊ย ในตอนนั้นมีใครบางคนวิ่งมาชนผมจากข้างหลัง เป็นอะไรไหมครับ เจ็บเป็นไงหรือเปล่า มีชายชุดดำกำลังไล่ล่าเธออยู่ ผมต้องรีบพาเธอหนีไปให้เร็วที่สุด แต่กลับเจอหุบเหวไร้ที่สิ้นสุด บ้าเอ้ย ทำไมทางนี้เป็นทางตันไปได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนครับ ถึงผมจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรามาคุยกันก่อนได้ไหม ในตอนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าผมจะตั้งตัวได้ ผมร่วงหล่นสู่หุบเหวไร้ที่สิ้นสุด ในห้วงเวลานั้น ผมเห็นเธอเอื้อมมือมา พร้อมมองมาที่ผมด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย